ณดินแดนที่ซึ่งแม่น้ำโขงไหลผ่าน
The Mekong River
แม่น้ำที่ถือกำเนิดจากที่ราบสูงทิเบต หล่อเลี้ยงอาณาจักรลาว ดินแดนที่ไร้ทางออกสู่ทะเล ซึ่งถูกโอบล้อมด้วยขุนเขาและป่าดง สารคดีเรื่องนี้จะพาเราย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ช่วงเวลาแห่งความเปราะบาง และความหวังของราชอาณาจักรลาว ลาว ซึ่งครั้งหนึ่งเคยมียุคทองที่รุ่งเรืองและเป็นปึกแผ่น ได้ผ่านช่วงสองศตวรรษแห่งความแตกแยกและอ่อนแอ กลายเป็นสมรภูมิที่เพื่อนบ้านผู้ทรงอำนาจต่างหมายปอง แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม หลังจากสงครามที่ยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี สันติภาพก็ได้บังเกิดขึ้น ท่ามกลางบรรยากาศแห่งการปรองดองนี้ การเจรจาครั้งที่สามได้เริ่มต้นขึ้น ระหว่างฝ่ายประเทศลาว และรัฐบาลฝ่ายเวียงจันทน์ ฝ่ายที่สหรัฐหนุนหลัง ผู้นำของทั้งสองฝ่ายคือสองพี่น้องต่างมารดา เจ้าสุวรรณภูมา นายกรัฐมนตรี และเจ้าสุภานุวงศ์ ผู้นำฝ่ายประเทศลาว ทั้งสองตกลงที่จะพบกันและจัดตั้งรัฐบาลผสมแห่งชาติ ในจังหวะที่ประเทศกำลังแสวงหาการเยียวยานี้เอง คณะละครเพลงนานาชาติ Song of Asia บทเพลงแห่งเอเชีย ก็ได้เดินทางมาถึงกรุงเวียงจันทน์ พวกเขาได้รับเชิญจากนายกรัฐมนตรี เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการสมานฉันท์ระหว่างผู้คนในชาติ
Your Excellency, ladies and gentlemen.
ສາທຸຍິງ ພະນະທ່ານ ທ່ານຍິງ ແລະ ທ່ານຊາຍ
We are deeply grateful for the welcome given to us in Laos.
Song of Asia ไม่ใช่แค่การแสดง แต่เป็นภารกิจ คณะนักแสดง ห้าสิบ คนจากทั่วเอเชีย แปซิฟิก ได้นำเสนอละครเพลงที่พูดถึงอดีตและอนาคตของเอเชีย โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างทวีปที่ปราศจากการทุจริตและความเกลียดชัง การแสดงรอบปฐมทัศน์ได้รับเกียรติจากคณะรัฐมนตรีและคณะทูตานุทูต แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า คือการที่คณะนักแสดงได้ออกไปพบปะกับผู้คน ทั้งพระสงฆ์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล่านักศึกษา
แผ่นลาวเน็ดยาวก้าวไกลมิสู่ลูบายลังสังดมา อยู่ดัวหรือว่าอยู่ใต้บ่แม่นคนไทยลังเตไทยลาวพี่น้องปกป้องกันมายาเต ยาบาตายนัวตายตายคนได้ได้ดีมีสุขสวยสุขกูทุกการบอนสอนใจ เลือดเนื้อเสนอเที่ยวผ่านอาจองหักกันจนสิ้นสีบา
กลุ่มนักศึกษายังคงเต็มไปด้วยคำถาม พวกเขาไม่พอใจสังคมที่เป็นอยู่ และต้องการการเปลี่ยนแปลง พวกเขาได้เห็นการใช้อำนาจในทางที่ผิด abuse แต่สารที่ Song of Asia นำมามอบให้ ไม่ใช่การปฏิวัติด้วยความรุนแรง แต่เป็นการปฏิวัติจากภายใน ดังที่ตัวแทนของลาวผู้หนึ่งกล่าวว่า เราจะเปลี่ยนชีวิตของเราเองได้อย่างไร ก่อนที่เราจะไปวิจารณ์คนอื่น และภรรยาของเขาเสริมว่า ผู้คนลืมฟังเสียงภายในใจของตน เราต้องเรียนรู้ที่จะฟังเสียงนั้น เพื่อเยียวยาความเกลียดชังในประเทศของเรา
For every single man and woman there is a special purpose. What is the special purpose for Laos?
ราชโมหันคานที ผู้แนะนำการแสดง ได้เสนอมุมมองที่น่าสนใจว่า ลาวสามารถมอบของขวัญสามประการให้แก่โลกได้ นั่นคือ หนึ่ง ความสามัคคี ไม่ใช่แค่ในระดับการเมือง แต่คือการปรองดองในทุกครอบครัว สอง ความซื่อสัตย์ นักธุรกิจจ่ายภาษีเต็มเม็ดเต็มหน่วย ข้าราชการไม่รับสินบน นักเรียนไม่โกงข้อสอบ สาม ความยุติธรรม การที่มนุษย์ยุติการขูดรีดมนุษย์ด้วยกัน นี่คือการปฏิวัติที่แท้จริง คือการฟังเสียงภายในใจ แทนที่จะฟังเสียงของความโลภและความเกลียดชัง แก่นแท้ของสารคดีนี้และ Song of Asia ถูกถ่ายทอดผ่านบทกวี รอยยิ้มของอัปสรา รอยยิ้มที่แช่แข็งของนางอัปสรา ประเทศที่น่าสงสารนี้ ต้องตายเพราะความยิ่งใหญ่ของตนเอง รอยยิ้มที่ตายแล้วนั้นถูกแช่แข็งด้วยความโศกเศร้า ความเกลียดชัง การดูถูก การขาดความเข้าใจ ได้เทน้ำที่เน่าเปื่อยลงในถ้วยดวงใจของเรา เมื่อไหร่ความเกลียดชังจะหยุดสร้างความเกลียดชัง เพื่อให้นางอัปสรายิ้มได้อีกครั้ง เราขอสาบานว่าเราจะสละความเกลียดชัง และความหวาดระแวงของเรา แล้วนางอัปสราจะหลุดพ้นจากเสาหิน แล้วเธอจะเริงระบำ เพื่อให้ผู้คนของเราได้ยิ้มอีกครั้ง สารนี้ถูกตอกย้ำด้วยการแสดงละครซ้อนละคร ที่สะท้อนวงจรแห่งความเกลียดชัง เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อลูกชายสองคนถูกห้ามไม่ให้ไปหมู่บ้านถัดไป แต่พวกเขาก็ไปและถูกลอบทำร้าย ลูกชายคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิต น้องชายที่รอดมาได้ สาบานว่าจะล้างแค้น แม่ของเขาพยายามห้าม แต่ลูกชายคนถัดไปก็ออกไปล้างแค้น และเขาก็ล้มเหลวและฆ่าตัวตาย เมื่อลูกชายคนสุดท้ายกำลังจะออกไป ผู้เป็นแม่ได้ร้องออกมาว่า พวกเจ้าไม่กล้าหาญพอที่จะหาหนทางที่ดีกว่านี้เลยหรือ การให้อภัยมันขี้ขลาดนักหรือ ลูกชายหยุดคิด เขากลับไปที่บ้านและทิ้งปืนไว้ข้างหลัง เขาเดินทางไปพบผู้นำฝ่ายศัตรู ศัตรูถามว่า อาวุธล่ะ เขาตอบว่า ข้ามีอาวุธอยู่ในใจนี้ คือความแค้นต่อการตายของพี่ชาย แต่แล้วเขาก็พูดต่อว่า พอแล้ว เลือดมันไหลนองพอแล้ว ข้ามาที่นี่เพื่อละทิ้งความเกลียดชังที่มีต่อท่าน ข้าหวังว่าท่านจะให้อภัยข้า ผู้นำฝ่ายศัตรูตะลึงในความกล้าหาญนั้น เขายอมรับว่าเขาก็มีส่วนรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น เราได้จุดไฟที่เราดับมันไม่ได้ เขากล่าว จงไปบอกผู้คนของท่านว่า อดีตคืออดีต วงจรแห่งความเกลียดชังได้ถูกทำลายลง การแสดง Song of Asia ได้ถูกนำไปแสดงถวายแด่ราชวงศ์ลาวในพระราชวัง และได้รับเหรียญตราและพระเครื่องเป็นที่ระลึก สารคดีจบลงด้วยข้อความที่ทรงพลังว่า วีรบุรุษที่แท้จริงของลาว คือผู้ที่สามารถทำลายวงจรแห่งความเกลียดชังและการล้างแค้นได้ Song of Asia ไม่ใช่แค่ความบันเทิงธรรมดา แต่คือทางออกที่เป็นรูปธรรม และคือความหวังต่อชะตากรรมของเอเชียที่กำลังจะคลี่คลาย
That the past is past.